โอเคนะครับอ่ะทีนี้ มาดู internal auditor competency นะครับนะ requirement ที่นะครับ นะข้อกำหนดที่เท่าไหร่ครับจำได้ไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกไป 7.2.3 นะครับของ IATF เนาะ โอเค ทีนี้ในส่วนของ นะฮะ auditor ของยานยนต์อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เราแบ่งเป็น 3 นะครับ เราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะ1 System Auditor นะครับ 2 Process Auditor และ 3 Product นะครับ ทีนี้นะอาจารย์จะเน้นในส่วนของ Process กับ Product นะครับ 789 นะครับ 789 จะเป็นในส่วนของ Process Auditor นะครับ นะเป็นของ Process Auditor นะครับ นะ789 ครับ จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตที่คุณไปตรวจนะ อย่างเช่น 7 คืออะไร 7 เขาบอกว่า manufacturing process ครับ เช่นพวกอะไรครับ WI การผลิต นะ เรื่องของนะครับ เช่นพวก WI การผลิตนะครับ เรื่องของ job setup ต่างๆนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับ ผลการประเมิน process FMEA และ control plan ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่คุณไปตรวจนะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่คุณไปตรวจนะครับนะซึ่งคุณสามารถนะที่จะนะครับ สร้าง competency ความสามารถ นะ โดยการอะไรฮะ โดยการ OJT นะ on the job นะ OJT บวกประเมินผลด้วยนะครับ ประเมินผลด้วยนะ ประเมินเช่นนะฮะ มีข้อสอบนะครับ มีข้อสอบนะครับ นะข้อสอบนะหรือเป็นข้อเขียนก็ได้นะครับ ข้อเขียนเนาะ อย่างข้อสอบอันนี้เป็น choice ก็ได้นะครับกขกงเนาะ เป็น choice นะครับ อาจารย์เขียนถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะดังนั้นนะครับ ในส่วนของ process auditor นะครับ นะคุณต้องทำการ นะนำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ process ที่จะไปตรวจ เช่น คุณไปตรวจ process ปั๊ม stamping นะฮะคุณก็นำเอกสาร WI วิธีการปั๊ม การเซตเครื่องตั้งเครื่องนะ process FMEA นะแล้วก็ control plan ของนะ ของงานปั๊มเนาะงาน press ของงาน press นะครับ เอามา on the job เนาะทีนี้การ on the job นะฮะ OJT ของเรานะครับ การอบรม OJT เนาะ อย่าลืมนะครับว่าทุกการอบรมเนี่ย เราต้องมีหลักฐานตัวหนึ่งที่จะบอกว่า หลังจาก train ไปแล้วนะฮะผู้อบรมมีความรู้ความสามารถหรือเปล่านั่นคือนะคุณต้องมีการประเมินผลนะครับ มีข้อสอบนะฮะเป็น choice กขคงหรือเป็นข้อเขียนก็ได้ครับ ให้บรรยายนะครับ ว่าเอ้ยนะ1 2 3 4คืออะไรนะครับนะ อย่าประเมินแค่ว่าอะไรครับ นะ อย่าประเมินแค่ว่าอบรมไปแล้วนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆไม่ได้นะขอให้มันมีหลักฐานตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่า auditor ท่านนี้เขามีความเข้าใจกระบวนการที่ไปตรวจจริงหรือเปล่า อ่าน FMEA เป็นไหมอ่าน control plan เป็นหรือเปล่านะครับ เนาะอันนี้เป็นในเรื่องของ Process Auditor Competency นะครับ ส่วน Product Auditor นะครับอาจารย์ขออนุญาตลบนี้ก่อนเนาะ Product Auditor มี2ข้อนะครับ10กับ11นี่นะ ข้อที่10ครับ ต้องมีความเข้าใจ Product Requirement Product Requirement คืออะไร นะ Product Requirement ส่วนใหญ่ครับ ก็จะอยู่ในนะฮะอยู่ใน Drawing ถูกไหมครับ อยู่ใน Drawing เนาะ นะ ซึ่งใน Drawing ตรงนี้มันก็จะบอกในเรื่องของการตรวจนะ ตรวจ Dimension ตรวจ Appearance อะไรต่างๆเนาะ Drawing ตัวนี้คุณก็เอามาเขียนเป็น Inspection นะครับ บางที่ก็ใช้เป็นเขียนเป็น Inspection Standard นะครับ เป็น Q point นะครับ เป็นมาตรฐานการตรวจต่างๆเนาะ นะครับ ดังนั้น Product Requirement นะครับ นะข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะ ซึ่งเป็นในเรื่องของนะฮะ การตรวจ inspection นะครับ inspection เนาะ นะการตรวจ Product มีอยู่ 3 อย่าง ตรวจ Dimension ตรวจ Appearance แล้วก็การ test นะครับ ดังนั้น นะ Product Requirement นะข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์นะครับ จะอยู่ใน Drawing ซึ่งคุณก็แกะออกมาเป็น Inspection Standard เป็น Q point นะครับ รวมถึงพวกจุด SC ต่างๆด้วยนะครับนะ Auditor ที่ไปตรวจในส่วนของตัว Product Part Number นั้นๆเนาะเขาต้องรู้นะครับว่างานตัวเนี้ย Part Number เนี้ย จะต้องตรวจอะไรบ้าง ตรวจ Dimension ตรงไหน ตรวจ Appearance นะพวกของรอยตำหนิตรวจอะไรบ้าง รวมถึงการทดสอบการ test นะครับ นะอันนี้ก็มีตรวจมิติใช่ไหมครับ มีในเรื่องของตำหนินะครับ และมีในเรื่องของการทดสอบนะครับ นะจำไว้เลยนะครับ ในการตรวจ Product นะฮะ ในการตรวจ Product นะ เราจะตรวจในเรื่องของ Product Quality แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะครับ 1 นะในเรื่องของคุณภาพด้าน Dimension ขนาดกว้างยาวหนาสูงนะใน Drawing บอกไว้เลย 2 ในเรื่องของ Appearance เรื่องของตำหนินะ no burr no crack no creep ต่างๆ และ 3 ในเรื่องของการทดสอบ performance ทดสอบฟังก์ชันนะครับนะดังนั้นคุณจะต้องรู้ว่าตัว Product ที่คุณไปตรวจนะครับ มีการตรวจวัดคุณภาพอะไรบ้าง ซึ่งนะส่วนใหญ่ใน Drawing มันก็จะบอกไว้ทั้งหมดนะครับนะโดยทุกองค์กรก็จะแกะจาก Drawing อ่ะเอามาเขียนไปนะเขียนเป็น WI นะวิธีการตรวจบ้าง เป็นมาตรฐานการตรวจบ้าง เป็น Q point ต่างๆนะครับ ดังนั้นคุณต้องนำเอกสารพวกนี้มาทำการเลยฮะ OJT นะครับ ส่วนข้อที่ 11 ครับ use of measuring and test equipment ความหมายคืออะไร auditor ต้องใช้เครื่องมือวัดเป็นนะครับ ใช้เครื่องมือวัดนะใช้เครื่องมือวัด เครื่องมือทดสอบเป็นนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ในการไปตรวจในส่วนของ Product Audit เนาะคุณต้องรู้นะครับว่าไอ้เครื่องมือวัดที่ Auditee เอามาวัดงานเนี่ยเขาวัดยังไง อ่านค่าตรงไหนเนาะโดยคุณอาจจะมีการ confirm วัดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ความหมายคืออะไรนะคุณให้ Auditee ครับ หยิบงานมาตัวหนึ่งให้เขาทำการวัด dimension โดยการใช้เวอร์เนียสมมติเนาะวัดนะจุด1 2 3 4แล้ว auditor ครับก็ทำการ confirm ซ้ำโดยทำการวัดโดยเวอร์เนียซ้ำอีกรอบหนึ่งดังนั้น การที่ auditor จะทำการวัดซ้ำได้ทั้งในเรื่องของ dimension หรือ appearance นะหรือทำการ test นะครับ ตัวผู้ตรวจเองต้องนะฮะใช้เครื่องมือวัดตัวนั้นเป็นนะดังนั้น 10 กับ 11 นะครับ คุณก็สามารถที่จะสร้างความสามารถโดยการนะฮะ OJT นะครับนะ OJT นะครับOJT เนาะ OJT โดยการนำ drawing นำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตรวจนะครับนะแล้วก็ OJT เรื่องของวิธีการใช้เครื่องมือนะครับ ให้กับทาง Auditor และจัดทำเป็นบันทึกหลักฐานการอบรมเอาไว้ มีการประเมินผลนะเหมือนกับ Process Audit เหมือนกันนะเหมือนกับ Process Auditor เนาะมีการประเมินผลทำข้อสอบอะไรต่างๆนะครับนี่คือความสามารถ competence นะครับของ internal auditor นะครับของ internal auditor นะครับ ในส่วนของ process audit process auditor และ product auditor นะครับดังนั้นเบื้องต้นนะ ให้ทุกองค์กรนะครับ กลับไปดูว่า process auditor ที่เรามีการแต่งตั้งและ product auditor ที่เรามีการแต่งตั้งนะครับ เขามีความสามารถนะสอดคล้องตามข้อที่ 723 หรือไม่นะครับนะต้องมีครบนะครับนะมีหลักฐานด้วยนะหลักฐานการอบรมต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของมาตรฐานยานยนต์ IATF นะครับนะในส่วนของมาตรฐานยานยนต์ IATF นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นเนาะเขาเรียกว่า การพัฒนาความสามารถนะของ auditor นะอยู่ในข้อที่7 2 3เหมือนกันนะครับ การพัฒนาความสามารถจะมีอยู่2ข้อ1นะครับ1นะ ในส่วนของ QMR นะครับ หรือผู้ที่ดูแลในเรื่องของการ audit ภายในนะครับ จะต้องมีการกำหนดจำนวน audit ขั้นต่ำต่อปีนะครับ ให้กับทาง auditor เช่นไม่น้อยกว่า1ครั้งต่อคนต่อปีนะหรือ1แผนกต่อคนต่อปีก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าจากถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะมีการเรียนกันหลายท่าน มีการแต่งตั้งเป็น auditor นะหลายหลายหลายคน แต่พอไปตรวจจริงนะครับ เป็นผู้ตรวจอยู่2คน3คนที่เหลือไปแล้ว ที่เหลือเป็น observe observe เนาะ observe คืออะไร เข้าไปดูวิธีการตรวจไปนั่นนู่นนี่ครับ โดยที่ไม่ได้ลงสนามจริงนะครับ ดังนั้น observe เราไม่เน้นนะครับ เราเน้นลงสนามจริงนะครับ เราเน้นลงสนามจริงนะ โอเคนะ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ไปกำหนดไว้เลยใน procedure นะครับ ว่าอย่างน้อยจะต้องนะมีหลักฐานในการเป็นผู้ตรวจ auditor นะ1ครั้งต่อคนต่อปีนะครับนะหรือ1แผนกต่อคนต่อปี หรือ1 process ต่อคนต่อปีก็ได้นะครับ2เมื่อใดที่องค์ความรู้ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับองค์ความรู้นะครับ knowledge ของเรานะมีการเปลี่ยนแปลงครับนะเช่นมีในเรื่องของกระบวนการผลิตใหม่ๆนะครับ หรือมี product ใหม่นะครับนะมี process ที่มีกระบวนการผลิตใหม่ๆนะหรือมี product ใหม่นะครับนะแล้วก็เมื่อนะครับองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกระบบมีการเปลี่ยนแปลงเช่น 9001 มีการเปลี่ยนแปลง IATF ครับมีการปรับเวอร์ชันนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่เกิน 2 ปีน่าจะปรับนะครับ Automotive Core 2 นะครับ มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะฮะซึ่งตอนนี้นะก็จะมี APQP มี PPAP มี FMEA นะครับ ซึ่งมีเป็นตัวเดียวครับที่มีปรับมี SPC นะครับ แล้วก็มี MSA เนาะอันนี้เป็นอะไรเป็น Core 2นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย อันนี้คือ new version นะครับนะซึ่งมันประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2021 นะครับนะประกาศใช้มาหลายปีแล้วนะครับ องค์กรใดที่ยังไม่นำเวอร์ชันใหม่ไปใช้นะครับ อาจารย์แนะนำต้องใช้แล้วนะฮะนะเวอร์ชันใหม่จะไม่มีตัวเลขค่าความเสี่ยง แต่จะเป็นความเสี่ยงสูงกลางต่ำแทนนะครับ หรือนะครับ ข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงนี่นะ นะ CSR นะฮะส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปของอะไรฮะมาในรูปของ Supplier Manual นะครับSupplier Manual นะครับ ไม่แน่นะ ปีหน้าลูกค้าของคุณครับ มีการอัปเดต manual นะครับ อัปเดตในเรื่องของอะไรฮะ ให้คุณใช้ FMEA เวอร์ชันใหม่นะครับดังนั้นเมื่อไหร่ที่องค์ความรู้เหล่านี้ครับ มีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องมีการจัดอบรม นะครับ จะเป็นอบรมแบบ OJT ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น in-house ก็ได้นะครับ in-house out-house นะครับ หรือ online training ก็ได้ครับ ได้หมดเลยนะ ครับอันนี้คือกระบวนการพัฒนาความสามารถของ auditor อาจารย์แนะนำนะครับนะถ้าใน procedure ของการ audit ของคุณเนาะยังไม่ได้มีการระบุ 2 ข้อนี้นะ ให้คุณไประบุให้เรียบร้อยนะครับว่า เรา มีการกำหนดขั้นต่ำต่อปียังไงนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่องค์ความรู้มีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการอัปเดตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของช่วงเช้า 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับนะตามแผนตามตารางพอดีนะครับ จบพอดีเลยนะเดี๋ยวหลังจากเบรกนะฮะเราจะเข้าสู่ในเรื่องของ Process audit กันนะครับนะหลังจากเบรกนะครับ เราจะเข้าสู่ในเรื่องของ Process audit กันนะตอนนี้ให้ทุกท่านพักเบรกก่อนนะครับ 15 นาทีโดยประมาณนะครับ 10 โมง 45 เจอกันนะครับ โอเค